ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
เออ
ที่ สาติผู้เกวัตบุ
อืม
เอ่อ ไปกล่าว ว่าวิญญาณ
อืม
ไปมาได้นะครับ
ใช่
คำถามคือทำไมตถาคตถึง เอาเป็นเรื่องซีเรียสเอาเป็นเรื่องที่ว่า
อืม
ถึงถามคณะสงฆ์ว่าจะอยู่เป็น จะรับเป็นหมู่คณะคือพูดง่ายๆจะปลดจากการเป็นพระฟังฟังดูเหมือนรุนแรงแล้วก็เลวร้ายถึงขนาดคล้ายๆมีความผิดเหมือนปาราชิกเลยจะให้ออกจาก
อืม ใช่
เรื่องนี้ไปเลยผมไม่ทราบว่ารุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับวิญญาณเคลื่อนไปมาได้ที่ชิปสงฆ์ไม่ยอมเลย
อืม อ่าฮะ อืม
สาธุครับ
ใช่ อันเนี้ย เรามองดูแล้วเหมือนเหมือนไม่น่าจะรุนแรง แต่มันเป็นความรุนแรงในการที่จะออกจากสังสารวัฏได้ เพราะถ้า ถ้าตราบใดยังเข้าใจผิดว่า วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ท่องเที่ยวไป นะว่าท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ นะหรือจิตก็ตามหรือมโนก็ตาม เป็นลักษณะของความเป็นตัวตน ที่ไม่ตาย มีการวิ่งมาวิ่งไปได้ไปโน่นไปนี้ไปเรื่อยๆถ้ากับ วิญญาณเป็นอัตตาทันทีเลย แต่พระองค์ตรัสว่าวิญญาณเป็นอนัตตา เพราะเหตุที่วิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ ดังนั้น สาวกต้องรู้ว่าวิญญาณเป็นไปเพื่ออาพาธนะ วิญญาณเนี่ยเสื่อมนะ ไม่ใช่ไม่เสื่อมวิญญาณเสื่อม ถ้าไม่รู้ประเด็นนี้นี่ออกจากสังสารวัฏไม่ได้เลย นะเนี่ย แล้ว แล้วประเด็นตรงนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ สัตว์เนี่ยยึดติดมาตลอดกาล ช้านาน พระองค์จึงตรัสกับมาคันธิยะไงว่า พวกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน ไอ้ขันธ์ทั้งสี่นี้ยังพอบรรเทานะ แต่จิตนี้ไม่ได้เลย วันนี้ยัง เราก็ยังรู้สึกว่ามีคนคิดว่า เราปฏิบัติไปแล้วเราจะได้จิตที่บริสุทธิ์กลับมาเห็นไหม เพราะคิดว่าจิตเป็นตัวตน ไม่ทราบ ว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมะที่อาศัยเหตุในการเกิด ถ้าไม่มีเหตุแล้วจิตเกิดขึ้นไม่ได้ วิญญาณเกิดขึ้นไม่ได้มโนเกิดขึ้นไม่ได้ นะ นั้นจิตมโนวิญญาณเนี่ย ดังที่พระองค์เปรียบลำแสงเนี่ย นะแสงส่องไปกระทบฉากเกิดรอยแสงขึ้นมา แล้วรอยแสงเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ต่อไปยาวนานต่อไป นะ ระหว่างลำแสงที่กำลังพุ่งไปกระทบฉากเนี่ยช่วงนี้เรียกมโน พอลำแสงพุ่งกระทบปุ๊บเกิดรอยแสงเรียกว่าวิญญาณกริยาที่รู้แจ้ง และวิญญาณที่อยู่ต่อเนื่องกับฉากไปนานไปนานไปเรื่อยๆอันนี้จิต นะ มันก็คืออันเดียวกัน แต่อยู่คนละจังหวะคนละสถานะ สถานะที่ยังไม่กระทบฉากคือมโน ซึ่งช่วงนี้พระองค์จัดให้อยู่ในสังขาร สัตตานังกำลังปรุงแต่งมโนเพื่อความเป็นมโน นะ ตรงนี้จะอยู่ในพระสูตรที่พระองค์อธิบายเรื่องนามรูป นะที่แตกสังขารออกเป็นสามส่วนคือ เจตนาผัสสะมนสิการ นะ นั้นเจตนาผัสสะมนสิการ กำลังจะไปเป็นเจตนากำลังจะไปเป็นผัสสะกำลังเป็น มนสิการ มนสิการมนะคือใจกาลีกาละคือการกระทำ ใจมีการกระทำคือกำลังพุ่งไปละเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไป นะ พอกระทบปุ๊บ แสงเกิดขึ้นทันที นะเกิดแสงขึ้นคือเกิดกริยาที่รู้แจ้ง รู้แจ้งว่า ฉากนี้คืออะไร คือรูปหรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขาร นี่ เกิดการรู้แจ้งขึ้นในสี่ธาตุนี้ พระองค์จึงเรียก อีกอย่างว่า เป็นการก้าวลงสู่ นามรูปนะ หรือว่านามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้ว นี่อย่างนี้ ดังนั้นตัวเหมือน ตัวเหตุใหญ่เลย คือเรื่องของวิญญาณ นะ ตัวถ้าเราลงรายละเอียดไปอีกนิดนึงขั้นขั้นตอนของมโนเนี่ยมันกำลังปรุงแต่งเนี่ย พระองค์ยังไม่บัญญัติความเป็นสัตว์ด้วยซ้ำมาบัญญัติความเป็นสัตตานังเนี่ย ตรงที่ แสงปรากฏขึ้น คือวิญญาณ นะ และวิญญาณที่รู้ต่อไปเป็นจิตเนี่ย นะ ความเป็นสัตว์ก็สมบูรณ์ขึ้น สมบูรณ์ละ เวลาดับ เวลาดับเนี่ย ขั้นตอนที่ แสงผูกติดกับอารมณ์ไปเรื่อยๆหรือขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งก็ตามที่ดับมันจะดับทั้งหมด นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้น เวลาพระองค์ตรัสปฏิจจสมุปบาทสายดับ จึงไม่ได้ตรัสว่าสังขารทั้งหลาย แต่ตัดลำแสงคือฝั่งเดียวที่ดับปุ๊บ แต่เวลาเกิดเนี่ย มันเกิดได้ทั้ง กายสังขาร วจีก็ได้ตรงโน้นก็ได้ตรงนี้สามส่วนเลย กายวาจาใจ ลำแสงมันกำลังจะไปตั้งในตรงไหนล่ะ มันจึงไปได้ถึงสังขารทั้งหลายหลายตัว นะอ่า แต่เวลาสัตว์เข้าไปยึดแล้วจะยึดเส้นทางเดียว ไม่ใช่ยึดสามเส้นทางยึดเส้นทางเดียว อย่างนี้ แล้วเวลาดับก็ดับจากเส้นทางเดียว อย่างนี้อ่า นะ อันนี้ต้องเอาประกอบกันนะ ประกอบกับเรื่องจิตมโนวิญญาณ ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ย ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน จิตมโนวิญญาณที่เป็นตัวเดียวกันนี่แหละแต่ที่มันอยู่กันคนละขั้นตอน มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไปตลอดวันตลอดคืน การที่สาติไปเข้าใจผิด ว่า วิญญาณเป็นผู้ที่ มีการมาการไปหรือเป็นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิด หรือไปในภพนั้นภพนี้ จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิในส่วนอัตตวาทุปาทาน อุปาทานสี่ที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดสอนมีพระพุทธเจ้าสอนผู้เดียวในโลก เท่ากับว่ากำลัง หลงประเด็นใหญ่ กำลังคัดง้างประเด็นใหญ่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย ใช่ไหม ซึ่งไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดสอน และคนทั่วโลกธาตุทั้งเทวดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยหลงหมดเลยว่าจิตนี้เป็นเรามโนนี้เป็นเราใจเป็นเรา วิญญาณเป็นเราไงใช่ไหม พระองค์ ตรัสรู้มามาสั่งสอนก็เพื่อแก้ปัญหานี่ ไม่ให้มีวิญญาณไปตั้งอาศัย แต่กลับมีคนบอกว่าวิญญาณเป็นตัวตนจบเลยทีนี้ นะ และพระศาสดาบอกว่าพวกเราเนี่ยถูกคดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน การที่จะยึดก็เพราะเพียงว่ายึดจิตนี่แหละเป็นตัวตน โยมจะปล่อยวางขันธ์ต่างๆตัวเนี้ย แต่ถ้ายังมีเชื้องอกนะ มันไปงอกต่อนะ โยมเข้าสมาธิได้ดับกามธาตุได้ดับกามภพได้ เข้าไปสู่รูปภพอรูปภพไปเป็นเทวดาอายุยืนยาว นะ เพราะโยมดับรูปได้ใช่ไหมอืม แต่พอตายแล้วเพราะในความเป็นปุถุชนที่ไม่เคยสดับ ลำแสงสามารถมาตั้งอาศัยมาเกิดเชื้องอกในรูปต่อได้ นะ ในกามธาตุ ดังนั้นเทวดาที่ตายแล้วจึงตกนรกปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพีไปเกิดในนรกต่อ พระองค์จึงเห็นเทวดาทั้งหมดที่ตายแล้ว ลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับดินในมหาปฐพี เทวดาที่ได้กลับมาเกิด เป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือแค่เศษดินที่พระพุทธเจ้า เอาเล็บเขี่ยขึ้นมานิดเดียวแค่นี้เท่านั้น นี่เป็นสัจจะความจริง นี่คือผลเสียของการที่เข้าใจผิดในเรื่องของจิตมโนวิญญาณ นะ นี่จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ พระผู้มีพระภาคต้องเรียกประชุมสงฆ์เลย แล้วก็สอบสวนสาติบอกสาติ ใครเคยสอนเธอแบบนี้ สาติก็ นั่งนิ่งตอบไม่ได้ นะ สาติ นะ ถามสาติแล้วไม่พอถามภิกขุทั้งหลายอีกว่าใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดหรือว่ามีการ เป็นลักษณะของอัตตาอย่างเนี้ยไม่มี นะเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ภพนั้นภพนี้ไม่มี ไม่มีเลยเห็นนะ ดังนั้นพระองค์กำลังจะยืนยันว่าพระองค์ไม่เคยสอนแบบนี้ นะอ่า แล้วก็พระองค์ก็บอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ ปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ย คำนี้ก็เข้าใจยากนิดหนึ่ง อาตมาเองก็ไม่เข้าใจคำนี้มานานเหมือนกันนะ อะไรเนาะปฏิจจสมุปปนธรรม นะ คือธรรมชาติที่อาศัยเหตุ นะ อย่างฝนมันจะตกเนี่ยมันต้องมีเมฆก่อนใช่ไหม ก่อนจะมีเมฆมันต้อง มีการระเหยของไอน้ำขึ้นไปก่อตัว สิ่งใดที่อาศัยเหตุในการเกิดเนี่ยว่าไม่ใช่มันอยู่ๆมันลอยๆมานะ มันมีเหตุในการเกิด อันนั้นน่ะเรียกปฏิจจสมุปปนธรรม เหมือนกับสัมผัสทางตาเนี่ย เรามีสัมผัสทางตาได้เพราะมันต้องมีเหตุอะไรก่อน มันต้องมีตาก่อนใช่ไหม มีรูปใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ที่เกิดก่อนสัมผัสทางตาเนี่ย อันนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ อืม นั้นผัสสะหรือสัมผัสเนี่ย ยังเกิดทีหลังนะ ต้องเกิดทีหลังอายตนะ อายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยต้องมีก่อน สัมผัสจึงมีได้ เพราะอายตนะทั้งหกในนอกมันต้องมีการกระทบกัน การกระทบกันนี่แหละคือผัสสะหรือสัมผัส อืม และพอกระทบแล้วจึงเกิดการรู้แจ้งไง เกิดการรู้แจ้ง รู้แจ้งเนี่ยคือวิญญาณ อืม พอรู้แจ้งปุ๊บพอใจหรือไม่พอใจหรือเฉยๆตรงเนี้ย เวทนา มันจะติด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 กันมาเลยนะโยมดูสิว่ามันบางมากนะมันนิดเดียวอืมนะ สลายตนะมีก่อนคือในหกนอกหก กระทบพัวเป็นผัสสะ ผัสสะกระทบปุ๊บเนี่ย ถ้าจะพูดถึง ก่อนเวทนาก็คือขณะผัสสะก็คือมีการรู้แจ้งเลย พอรู้แจ้งพัว เกิดพอใจไม่พอใจยินดีทันทีอืม พอมีเวทนาปุ๊บจะเกิดตัณหาความอยาก ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดอย่างเนี้ยพระองค์เรียก ภาพรวมว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ และธรรมชาติที่เป็นต้นเหตุ พระองค์จะเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ ธรรมชาติที่เกิดตามมา จากธรรมชาติที่เป็นเหตุเนี่ยเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ดังนั้นตัวปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ยจะมีสองตัวหลักๆคือธรรมที่เป็นเหตุ กับธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคืออันนี้ สลายนะมี ผัสสะก็จะมี สลายนะเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ผัสสะเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นี่คือปฏิจจสุปปนธรรมที่ลงรายละเอียดไป มันจะมีสอง สองจุด จุดที่เป็นเหตุกับจุดที่เกิดมาแต่เหตุนี้ และอันนี้แหละถูกเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าอิทัปปัจจยตา นะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ถ้า สลายนะไม่มี ในหกนอกหกไม่มี ผัสสะการกระทบมีได้ไหมไม่ได้มีไม่ได้ นะ สิ่งนี้มีไม่ได้ นั้นถ้าสลายนะไม่มีผัสสะจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสลายนะผัสสะจะดับไป เนี่ยอิทัปปัจจยตา ทีนี้อิทัปปัจจยตาเนี่ย ในคู่คู่เดียวเนี่ยว่าธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเนี่ย พอมันเกิดแล้วเนี่ย มันไม่ได้หยุดแค่นี้ไง ธรรมชาติที่เกิดมาแต่เหตุคืออันเนี้ย ต่อไปมันก็เป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้เกิดอีกธรรมชาติหนึ่งตามมา อืม เพราะเมื่อผัสสะกระทบ จะเกิดเวทนา หูกระทบเสียงของทุกคนถ้าสรรเสริญพอใจไหมพอใจ หูกระทบเสียงของทุกคนถ้านินทาพอใจไหมไม่พอใจ เห็นไหม ภาษากระทบปุ๊บเวทนาเกิด เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเห็นนะเข้าอิทัปปัจจตาละ นะ ถ้าภาษาไม่มีเวทนามีได้ไหม มันก็ไม่ได้เห็นไหม เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี อิทัปปัจจยตา นะก็คือปฏิจจสมุปปนธรรม ก็คือธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ อันเดียวกันเลย นะ และถ้าอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันเกิดต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่ได้สดับเราหลง พอ สลายนะมีเราก็คิดว่าตาเป็นเราหูเป็นเรา พอผัสสะเกิดขึ้นเราก็ฉันเห็นนะฉันได้ยินก็ภาษาของเราอีก พอเวทนาเกิดขึ้นก็ฉันสุขนะฉันทุกข์นะ พอตัณหาเกิดขึ้นก็ฉันอยากนะฉันไม่อยากนะเห็นไหม มันมีอัตวาทุปาทานในทุกตำแหน่งเลย ไปเรื่อยๆลำดับในการเกิดขึ้น อย่างเนี้ย ของการมีขึ้นแห่งสรรพสิ่งเนี่ยนะ พระองค์ก็เรียกว่ามันเป็นปฏิจจสมุปบาท ในส่วนสมุทัย คือส่วนของการเกิด เกิดมีอย่างนี้ เกิดจะมีอย่างนี้ เกิดปรากฏเนี่ยมันอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้ นี่คือฝั่งเกิด และฝั่งดับ พระองค์ก็จะตรัสว่าถ้านี่ดับถ้าธรรมมันเป็นเหตุดับ ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุต้องดับใช่ไหม อ่า โยมดูว่า ลำแสงพุ่งไป เกิดรอยแสง ถ้ามันดับตั้งแต่ลำแสงตรงนี้รอยแสงจะมีได้ไหม ไม่ได้ นั้นถ้าเหตุดับเนี่ยก่อนเนี่ยปลายทางเนี่ยมีไม่ได้ นะ พระศาสดาตรัสไว้ใช่ไหม โดยอุปมาเหมือนลำแสง เรือนหลังหนึ่ง มีหน้าต่างทางทิศตะวันออก มีฝาเรือนทางทิศตะวันตกถ้าแสงแดดเนี่ยส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้ว แสงจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกว่าแสงจะไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะแสงไปปรากฏที่น้ำเห็นไหม ถ้าน้ำไม่มีล่ะแสงย่อมไม่ปรากฏ และถ้าเราไปกั้นแสงก่อนที่จะเข้าหน้าต่างล่ะ รอยมีไหม รอยแสงก็ไม่มีเห็นไหม นี่ คำสอนพระศาสดาเนี่ยเป็นเหตุเป็นผล เป็นปฏิจจสุปนธรรม <coughs> พระอัสสชิจึงบอกพระสารีบุตรไงว่า อาจารย์ของท่านเนี่ยสอนอะไรใช่ไหมพระอัสสชิก็เลยบอกว่า <coughs> สอน <coughs> ธรรมะที่อาศัยเหตุ นะเห็นนะ ธรรมชาติใดอาศัยเหตุคือปฏิจจสุปนธรรม และถ้าเหตุดับเนี่ย ธรรมะอันนั้นเนี่ยธรรมชาติที่อาศัยเหตุในการเกิดเนี่ยมันจะดับด้วย อันนี้ก็ลึกซึ้งนะ อืม และเป็นการบอกบอกทีละช็อต ใช่ไหม <coughs> เหมือน เหมือนพระศาสดาถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตร นะ ชาติมันมีเพราะอะไร ใช่ไหม ถ้าเราตอบกันอย่างนี้ชาติก็มีเพราะภพสิใช่ไหม แต่พระสารีบุตรแยบคายกว่านั้นบอกชาติมีเพราะอาศัยเหตุอือหือนะ คมจริงๆยังตอบไม่ถึงภพนะบอกอ๋อชาติเนี่ยเหรอมีเพราะมันมีต้องมีเหตุนะ นะ กำลังแสดงปฏิจจสมุปปนธรรมเลยใช่ไหม <coughs> ว่าธรรมชาติเนี่ยคือชาติเนี่ยเป็นธรรมที่อาศัยเหตุ และพระศาสดาก็ถามต่ออีกว่าแล้วเหตุนั้นมันคืออะไรเห็นไหม ก็บอกว่าเพราะมีภพเป็นเหตุ จึงมีชาตินี่ โอ้โหตอบทีละขยักเลยนะ ละเอียดมากเรื่องปฏิจจสมุปบาท <coughs> และนี่แหละเรียกว่า <coughs> ปฏิจจสมุปปนธรรม นะ <coughs> วิญญาณจึงเป็นเรื่องสำคัญไง เป็นเรื่องสำคัญที่พระศาสดาจึงต้องอธิบาย นะแล้วก็ประชุมสงฆ์ให้ รู้ไปพร้อมๆกัน อย่างนี้ เราจะเห็นว่า <coughs> ปัจจุบันเราชอบพูดกันว่า วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะ กำลังเลยกลายเป็นว่ากำลังเข้าสู่มิจฉาทิฏฐินะ เพราะถ้าวิญญาณเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยไปที่โน่นไปที่นี่แล้ววิญญาณตายเมื่อไหร่ เท่ากับวิญญาณไม่ตายนะวิญญาณไม่ตายวิญญาณเป็นอมตะผิดเลย วิญญาณเป็นอมตะไม่ได้เพราะวิญญาณเกิดดับตลอดนะอืม นะมีคำถามอื่นไหม <coughs> การเข้าใจเรื่องวิญญาณเนี่ยจะเป็นการแก้มิจฉาทิฏฐิหลายอีกหลายๆเรื่องมากเลย การที่ยังหลงว่าวิญญาณเป็นตัวตนเนี่ย หรือจิตจิตเป็นตัวตนเนี่ย พระองค์ก็จะ พระองค์จะอุปมาเหมือนบุรุษ ที่มีตาบอดแต่กำเนิด ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาว เนื้อดีปราศจากมลทิน ว่าอ่ะเอาไปห่มนะนี่เป็นผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทินก็เอาไปห่ม แต่พอมีวันหนึ่งที่หมอมาทำการผ่าตัด ให้ตาดี เขาก็เห็นว่าผ้าที่เขาห่มเนี่ย เป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมาก บุรุษตาบอดแต่กำเนิดคนนี้ที่ตาดีขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงกับผ้านั้น ทิ้งไหม ทิ้ง ไม่ห่มต่อแน่นอนนะ ใครจะเอาของสกปรกมาห่มใช่ไหม ก็ทิ้ง แล้วจะรู้สึกว่าโอ้ บุรุษคนนั้นเนี่ยหลอกเรามาตลอดเลยนะ ว่าเนี่ยเป็นของดีนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ของดีเลย มันเป็นของไม่มีราคาแล้วก็ไม่น่าห่มไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจ แต่เพราะความที่เรายัง ยังหลงอยู่หรือยังมืดยังบอด อวิชชาเนี่ยเปรียบเหมือนความมืดบอดเปรียบเหมือนความหลง นะโลโก โลก ก็คือความมืดบอด หรือความหลงอันเดียวกันเลย พระองค์บัญญัติโลกเหตุเกิดของโลกความดับของโลกและปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือของโลก บัญญัติความมืดบอด เหตุเกิดของมันความดับของมัน และวิธีดับความมืดบอด ดับความหลงดับยังไง นั้นดังนั้นอริยสัจสี่จึงเป็นสัจจะความจริง ของสิ่งที่เราเข้าไปยึด คือของสมมุติหรือของปลอมนั่นเอง หรือของขันธ์ห้า อริยสัจสี่เนี่ยเป็นสัจจะของขันธ์ห้านั่นเอง นะ ที่เมื่อใครรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยจะปล่อยสิ่งนั้นได้ แต่ก่อนฟังแรกๆเนี่ยนะ อริยสัจสี่เนี่ยยังนึกว่าอริยสัจสี่เนี่ยเป็นนิพพาน ใช่ไหม อืม เนี่ยความเข้าใจแรกๆเลยเนี่ยโอ้อริยสัจสี่สัจจะอันประเสริฐโอ้โหต้องเป็นของประเสริฐแน่เลย อริยสัจสี่เนี่ยต้องเป็นนิพพาน อ่ะพอมาเจออย่างนี้ มันเป็นสัจจะของของปลอมที่เราจะต้องทิ้ง แต่เมื่อทิ้งได้แล้วนั่นแหละถึงได้นิพพานต้องรู้ตรงนี้รู้สัจจะตรงนี้เนี่ย อืมกลายเป็นสัจจะตรงนี้ไม่ใช่สัจจะของนิพพานแต่เป็นสัจจะของขันธ์ห้าว่ามันมีการเกิดและการดับ เนี่ย เห็นไหม กว่าจะเข้าใจในแต่ละเรื่องเนี่ยนะอืม
ขอโอกาสครับอาจารย์เราพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่านิพพาน เป็นธรรม อันมาแต่เหตุ และมีมรรคแปดเป็นธรรมที่เป็นเหตุ
อืม อือฮึอือฮึ
คือมรรคแปดเนี่ยเป็น procedure เป็น
ใช่
process
ใช่
ของการดำเนินเพื่อให้เกิดนิพพาน
ใช่
จะใช้ปฏิจจสมุปปนธรรม
ใช่ถูกต้องเลยเพราะมรรคแปดเปรียบเหมือนเส้นทางหรือหนทาง ที่ไปสู่ที่หมายคือภูมิภาคน่ารื่นรมคือนิพพาน
อืม
นะ และมรรคแปดเป็นสุดยอดหรือเป็นยอดของสังคตะ
อืม
สังคตธรรมเนี่ยนะมีประมาณเท่าใดเนี่ย มรรคแปดเนี่ยเป็นยอด นะอืม นี่ ถ้าไม่อาศัยมรรคแปดก็ออกมาไม่ได้ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาส